สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยค่ะ เช้าวันนี้สดชื่นมาก เนื่องจากฝนตกทั้งคืนนะคะ จนกระทั่งจนกระทั่งตอนเช้านะคะ ตอนนี้เก้าโมงกว่าๆแล้วฝนหยุดเป็นที่เรียบร้อยและที่สำคัญแดดออกแล้วค่ะ ถ้ามีฝนตกนะคะ แล้วก็มีแดดจัดๆแบบนี้ ดอกไม้จะงามมาก ดอกไม้จะชอบมากๆเลยนะคะ แล้วที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ก็คือ ต้นใบต่อก้านค่ะ ใบต่อก้านนะคะ เขาเป็นไม้เลื้อยค่ะ ดอกเล็กๆสีม่วงแบบนี้ นี่น่ารักมากๆค่ะ เป็นไม้เลื้อยนะคะ กิ่งก้านเขาเนี่ยก็จะเลื้อยห้อย ลักษณะเป็นแบบเลื้อยห้อยลงลงสู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ จะมียอดที่แบบว่าตั้งชูขึ้นนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวพอยาวมากกิ่งหนักเขาก็จะห้อยๆลงนะคะ แบบนี้ สวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบไม้เลื้อยเหมือนกันนะคะ แม่ค้าเป็นคนที่ชอบไม้เลื้อยมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาอ่อนหวานแล้วก็ดูมีเสน่ห์ ดูน่าทนุถนอม มันมีความละมุนอยู่ในนั้นนะคะ อยู่ในไม้เลื้อยนี่แบบ คือชอบอะค่ะ ชอบทรงของไม้เลื้อยที่แบบว่าเลื้อยไปมียอดนะคะ การทอดยอด มีความอ่อนหวานอ่อนละมุนแบบ เห็นแล้วมีความสุขค่ะเพื่อนๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นไม้ที่เราเนี่ยปักกิ่งชำนะคะ แล้วก็ขยายเขาด้วยมือของเราเอง เพาะเลี้ยงชุบเลี้ยงของเขาตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่แบบเบาะจนเขางามเนี่ย เห็นแล้วมีความสุขมากๆค่ะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ชอบไม้เลื้อยเหมือนกันกับเราแบบนี้ ถ้าชอบแบบนี้เรียกน้องว่าใบต่อก้านนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเราค่ะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็โทรกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ที่บ้านเราเนี่ยมีใบต่อก้านเยอะเลยค่ะ มีหลายขนาดให้เลือกกัน ตอนนี้ที่พร้อมส่งแล้วก็จะมีขนาด สาม นิ้วนะคะ ขนาดกระถาง สาม นิ้วราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ค่าส่งเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะคะ แบบนี้ หก นิ้วนะคะ แบบนี้ ห้า นิ้วนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ชอบ แต่ถ้าเป็นขนาด สาม นิ้วก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือรับไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถนำไปขยายใส่กระถางใหญ่ได้เลยนะคะ นี่ขนาดกระถาง สาม นิ้วก็จะประมาณนี้นะคะ ที่เราส่งให้ลูกค้าอาจจะมีกิ่งก้านมากหรือน้อยกว่านี้ก็บวกลบค่ะนะคะ โดยมากก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือขนาดขนาดสามนิ้วแล้วก็รับประกันว่าทุกกระถางนะคะ แข็งแรงมีรากทะลุก้นกระถางทุกกระถางแล้วนะคะ ก็คือรากเต็มพร้อมสำหรับที่จะย้ายบ้านได้เลยนะคะ นี่ เพื่อนๆท่านไหนถูกใจก็โทรกันเข้ามาได้ค่ะ เรียกหาใบต่อก้านนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด วันนี้ลากันไปก่อนนะเพื่อนๆ บ๊ายบายนะคะ